สวัสดีค่ะ พบกับจอยนะคะ วันนี้จอยก็จะมาทำเมนูไก่ทอดราดซอสพะแนง Lobo นั่นเองนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีผง Lobo พะแนง ทู in วัน นะคะ ที่จะมีน้ำกะทิอยู่ในซองด้วย แล้วก็น้ำเปล่า แค่นี้นะคะ ค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ แรกนะคะก็ เปิดตั้งไฟไว้เลยนะคะ แล้วก็เอาผง Lobo เทใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นเมนูที่เหมาะสำหรับเด็กหออย่างเรามากเลยนะคะ ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ
ทำไมไม่เอาตะไคร้ตัดไปก่อน
ค่ะ เอาเสียงเขาค่ะ บีบลงไปเลยค่ะ
มันคล่องแคล่วมากเลยนะทำเนี่ยนะ
ต้องเสียงก่อนใส่น้ำเล็กน้อยนะคะ สามารถทำได้เองที่บ้านเลยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องใช้แบบอุปกรณ์อะไรมากมายเลย เพราะว่า Lobo เขามีเออส่วนผสมที่ครบเครื่องอยู่แล้วนะคะค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จนสุกนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทำได้เองที่บ้านเลยนะคะ ค่ะ สุกแล้วนะคะ แล้วก็ตักราดซอสเลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ก็ทานกับคู่กับสลัดผักนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจอยจะลองมาชิมค่ะ ว่าอร่อยหรือเปล่าอืม อร่อยมากเลยค่ะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะด้วยผง Lobo ทู in วัน ค่ะ